สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมไนท์นะครับและนี่คือช่อง CHERI นะครับและวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับการทำผมยังไงนะครับสำหรับผมนะครับที่ไม่ใช่ช่างผมแล้วก็ทำผมเองตั้งแต่เด็กๆนะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าทรงไหนที่ผมจะเลือกทำในวันนี้นะครับโดยใช้อุปกรณ์แค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง ก็คือเจ้านี่ฮะไม่มีหวีไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ใช้มือของเรานั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงรอรับชมได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็พูดคุยกันเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปที่ดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับที่ตอนนี้มันก็แห้งแล้วนะครับ เป่าไดร์ให้แห้ง จริง ๆ อันนี้เป็นผมที่เป็น second day hair แล้วนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะมีความแบบหนึบตัวกันอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยอาจจะต้องสระแล้วนะครับ ก็ อาจจะไม่เป็นทรงเท่าไหร่เพราะว่ามันมันแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มทำยังไม่ได้เริ่มคือมันมีเชื้อจากเมื่อวานแล้ว ก็คือเมื่อวานเนี้ยก็คือได้ dry ก็คือแบบเอา dry เป่าผมนะครับก็คือจัดจัดทรงโดยโดยใช้ dry เอา แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้เครื่องหนีบกัน แต่ว่าเครื่องหนีบวันนี้เนี่ยอุณหภูมิที่ผมใช้ก็อยู่ต่ำสุดเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมได้มาตอนที่ตอนนั้น ตอนนั้นอะเครื่องเครื่องหนีบของผมของเลอซาชามันมันเสีย แล้วตอนนั้นมันจะต้องแบบแต่งหน้ารับปริญญาแล้วอะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็คือผมก็เลยต้องไปรีบซื้อมาก่อน จนมันก็ใช้ดีจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีการช็อตไม่มีการระเบิดใดๆนะครับ ก็เรียกว่ามันก็คงทน ผมก็เก็บไม่ได้รักษาก็คือม้วนๆๆแล้วก็โยนใส่กระเป๋าแล้วก็ไปทุกที่เลยนะครับ ที่ผมไปนะครับ วันนี้ก็ จะมาแชร์เทคนิคให้ดู ทรงผมที่คิดไว้ที่ที่คิดไว้ในใจนะครับ วันนี้ว่าอยากจะได้ก็คือ อ่า ประมาณว่าจะแสกกลางแต่ก็มีความแบบ ปกติผมแสกฝั่งนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ทุกคนที่อาจจะเห็นในภาพอะไรเงี้ยมันมันก็อาจจะเป็นแบบทำนองนี้ปุ๊บ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนอาจจะแสกกลางไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ หรือว่าจะ ไปทางไหนดี หรือว่าจะเป็นทางนี้ดี เดี๋ยวต้องลองดู นะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยเนี่ย ตอนนี้ผมมันยังมีความกระเซาะกระเซิงอยู่แบบนี้นะครับ ผมจะทำการ section คร่าวๆนะครับ โดยการที่เดี๋ยวขออนุญาตมองกระจกข้างหลังนิดนึง มองไม่เห็นนะครับ มองมองมองในกล้องมันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ถ้าวันไหนที่ไม่มีหวี อย่างเช่นวันนี้เนี่ย ไม่ได้เอาหวีมานะครับ มาต่างจังหวัดนี้ลืม ก็จะทำการใช้มือนะครับ ค่อยๆสางเอา จริงๆ เพื่อนๆ ถ้าถ้าใครมีหวีก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าอันนี้คือเราจะ challenge ตัว challenge ตัวเองโดยการที่ ลองไม่ใช้หวีดูนะครับ ก็เริ่มเลย ก็คือว่าอันดับแรกก็คือว่าจะหนีบหนีบตรงเฉยๆลงมาก่อนนะครับปึ๊บ ประมาณนี้ คือหนีบหลวมๆไม่ต้องหนีบแน่นมาก เพราะว่าหนีบแน่นมากปุ๊บมันจะทำให้ผมเรา ยิ่งแบนไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผม ผมบางแล้วก็หัวไม่ค่อยสวย <laughs> นะครับ บอกกันตามตรงเนาะ แล้วก็ ทำซ้ำนะครับ ปุ๊บลากลงมา แล้วก็อาจจะหักปลายเข้านิดนึง นิดเดียว ไม่ต้องเยอะ เนาะ แล้วก็ นิ้วก้อยนะครับ แสก แสกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หนีบลงมาเช่นเคยครับ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ทุกคน เพราะว่า ข้างๆบ้านนี่คือก่อสร้างกันจริงจังมาก <laughs> อาจจะมีปกปักปกปักนิดนึงนะฮะ ก็ทำใจรับฟังกันนิดนึงนะครับ ก็พยายามจะพูดเสียงดังๆแข่งกันนะครับ พยายามพูดเสียงดังแข่งกับเขา <laughs> นิดนึงเนาะ โอเค ก็มันจะได้เป็นประมาณนี้ปุ๊บ ก็อาจจะเริ่ม ทุกคนอาจจะเริ่มเห็นละว่า คร่าวๆว่ามันจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เราอาจจะอาจจะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนแสกนิดนึง การทำผมตัวเองนี้อันนี้คือผมแชร์เลยนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ลองผิดลองถูกตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเลย ก็คือว่าผมเสียผมอะไรก็ ลองกันมา คิดซะว่ามันแบบเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อะไรเงี้ย แต่แก้ตัวไปไม่ได้ทำแล้วจะมานั่งร้องไห้ <laughs> แต่วันนี้เอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ไปข้างหลัง อันนี้ก็ไปทางนี้ โอเค อันนี้ก็เสยขึ้นไปก่อน เสยขึ้นไปก่อนประมาณนี้ปุ๊บ เราจะมาเริ่มกันฝั่งนี้ก่อน เราจะมาเริ่มกันฝั่งนี้นะครับ โดยการที่ จับ section เดิมนะครับ คืออันนี้คือมันหนีบซ้ำได้ เพราะว่าไอความร้อนที่ผมเลือกใช้เนี่ยมันมันต่ำสุดเลยจากในเครื่องหนีบนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชอบให้มันร้อนเกินจนแบบ เออพูดกันนี้แล้วก็ดูแบบดูตลกดี <laughs> ผมก็ไม่ชอบให้มันร้อนเกินจนแบบว่าพอหนีบไปแล้วมันแบนเป็นแผ่นเลยอย่างนั้นนะคือผมไม่ชอบนะครับ ก็จะทำการสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็หนีบยกนิดนึง แล้วก็ ปึ๊บทำการหักหักโคนผมเนี่ยนิดนิดเดียว แล้วก็ตามผมแล้วก็ ตวัดไปข้างหลังอย่างนี้ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ คือเริ่มแรกอ่ะมันมันก็จะงุ้มมันก็จะงุ้มเข้าอย่างนี้ก่อน ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราค่อยจับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจับตรงนี้ใช่ไหมมันหน่อยนึง แล้วก็หักเฉพาะปลายปุ๊บ อ่าเริ่มละเริ่มได้ละเริ่มเริ่มเป็น สิ่งที่อยากจะได้ละ ปุ๊บ ผมจะเริ่มทำแบบ section ใหญ่ๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดกันทีหลังนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครเพิ่งสระผมมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะน่าจะ work นะเพราะว่าผมมันจะมีความแบบไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ มันก็จะมีความแบบสลวยสวยเก๋นิดนึงอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าผมผมเริ่มทำจากอันใหญ่แล้วก็มาเริ่มทำอันเล็กนะครับ ปึ๊บแล้วก็หักไปอันนี้มันอาจจะแบบมันอาจจะมันอาจจะเยอะเกินไปไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวซ่อมซ่อมด้วยการที่รีดทิ้งอ่ะรีดทิ้งไปหน่อยหน่อยเดียวนะครับ มันก็จะได้เป็นธรรมนองนี้ <laughs> ธรรมนองว่ะแก่ว่ะ ปึ๊บ พอกลับมาฝั่งนี้เนาะเห็นไหมง่ายนิดเดียวคือมันมันง่ายเพราะว่าอะไรปะคือถ้าคนผมเยอะๆก็อาจจะมีความยากนิดนึงก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันถ้าตรงไหนที่เราอยากจะได้ให้มันแบบให้มันเป็น curl เป็นชั้นๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มเก็บรายละเอียดกันนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ก็เริ่มจากอะไรเมื่อกี้ผมร่วงเลย
And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after
Yeah.
you all summer and
And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after.
นะครับแล้วเราก็ค่อยๆใช้มือนะครับ สางๆมันออกจากกันนิดนึงมันก็ได้มันก็จะได้ดูเป็นแบบเป็นชั้นๆนิดนึงวันนี้ลิ้นพันมากไม่รู้เป็นอะไรงง <laughs> นอนน้อยมั้ง หรือยังไง หลายๆคนก็บ่นกันมาเข้ามาเยอะนะครับว่าคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้มันก็เป็นการพากย์เสียงลงไปซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยไม่ได้มานั่งพูดกันแบบนี้นะครับมันก็ อาจจะไม่ได้ไม่ได้เกิดความใกล้ชิดกันนะครับก็วันนี้ก็เลยมานั่งพูดแล้วก็ทำไปพูดไปเลยนะครับมันก็จะได้มีความแบบเรียลไทม์นิดนึง จริงๆจะตัดให้น้อยที่สุดเนาะคลิปเนี้ยเพราะว่ามัน อยากจะให้มันดูเป็นแบบธรรมชาติมากๆเลยอะไรเงี้ยครับเราจะได้แบบเข้าถึงกันได้ง่ายๆทุกคนนะครับ อ่ะพอมันได้ทำนองนี้แล้วปุ๊บเราไปเริ่มข้างหลังอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมาไว้งี้ก่อนนะ ได้หรือยัง อ่าพอได้พอได้แล้วเดี๋ยวเราก็ อ่าขยำขยำให้มันเป็นแบบฟูๆนิดนึง พอมาต่อกันข้างหน้านิดนึงนะครับขอเก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนิดเดียวพอก็คือว่า ยกยกนิดนึง แล้วก็สะบัด โอเค เดี๋ยวจะให้มันดูเป็นหยิกๆเป็นชั้นๆแต่ก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนผมหยิกนะแต่แต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเราจะชอบมีความคิดที่ว่าเฮ้ยเราอยากผมแบบผมตรงเหมือนคนนั้นจังเลยคนนี้จังเลยแล้วก็โอเคเราก็ใช้เครื่องหนีบไม่ได้หนีบให้มันตรงเลยจนมันเป็นแผ่นแล้วเรารู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ทุกคนมันมันก็จะมีความที่ว่ามีความสวยความหล่อที่มันเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะแล้วก็จงภูมิใจกับสิ่งที่เรามีอะไรเงี้ยจนท้ายที่สุดแล้วคือว่าย้อนกลับมาที่เดิมเลยคือว่า เราเป็นคนผมหยิกเราก็เลยทำให้มันหยิกไปเลยก็คือว่าทำให้มันดูหยิกแต่เป็นทรงไปเลยอะไรเงี้ยมันน่าจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มเริ่มทำผมเป็นเป็นเป็นลอนๆแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดหน้าผากเท่าไหร่ จะเปิดได้ก็คือประมาณเนี้ยแค่เนี้ยพอนะครับ พอเราเสยขึ้นไปนิดนึงใช่ไหม จริงๆถ้าเรามีหวีอ่ะเราเอาหวีแปรงขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นลอนลงมาแบบสวยงามเลยแต่ทีนี้คือเราไม่มีหวีไงเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันจะกระดกขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรเราใช้ตัวนี้นะครับเก็บ อาจจะเก็บแบบว่า ปึ๊บ หน่อยเดียว นะครับ ทุกคนได้ยินกันเนาะ ยังไงก็ใครมีวิธีทำผมแบบไหนก็ แชร์กันมาที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมก็ รับฟังนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ฝึกฝนนะครับ การทำผมใหม่ๆเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับ อยู่ตลอด ถ้าใครนะครับพอใจแล้วก็คือโอเคแล้ว นะครับ วันอย่างวันเนี้ยผมโอเคแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปไหนอะไรไกลมากมายแค่ว่าไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ไหมผมก็จะไม่ใส่แว็กซ์ไม่ใส่เจลไม่ใส่อะไรหรือว่าถ้าวันไหนจะต้องออกงานจริงๆผมก็จะทำประมาณนี้แล้วก็ใส่แว็กซ์ใส่เจลแล้วก็ พยายามเอาไดร์ครับจับตรงนี้แล้วก็เอาไดร์เป่าให้มันให้มันคงรูปตรงนี้ไว้นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการทำผมตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็อาจจะมีการแบบพูดติดขัดกันบ้างนะครับก็ยังไงหวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ